วังใหม่ เรือนโบราณพื้นถิ่นจังหวัดพัทลุง พระยาอภัยบริรักษ์ เนตร จันทโรจน์วงศ์เป็นผู้สร้าง ด้านหลังวังเก่าทางด้านทิศใต้ ติดกับลำคลองลำปำ ชาวบ้านจึงเรียกวังใหม่ว่า วังใหม่ชายคลอง หรือวังชายคลอง มีลักษณะเป็นกลุ่มเรือนไทย5หลัง ยกพื้นสูง ล้อมรอบชานซึ่งอยู่ตรงกลางเรือนทั้ง5หลัง มีลักษณะเป็นเรือนแฝด2หลัง อีก3หลังประกอบด้วย เรือนประธาน เป็นที่พักของพระยาอภัยบริรักษ์เจ้าเมืองพัทลุง ด้านหน้าห้องนอนเป็นห้องโถง ใช้สำหรับเจ้าเมืองว่าราชการ ส่วนเรือนไทยอีก1หลัง เป็นเรือนขนาดเล็ก มีห้องนอนและระเบียงหน้าห้อง หลังสุดท้ายเป็นเรือนครัวขนาดเล็ก ทุกหลังสร้างด้วยไม้แบบเรือนไทยโบราณ